หลังจากที่ห่างหายจาก YouTube ไปตั้งนานนานวันนี้ก็มาทำอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็ไม่เยอะไม่ยาว ชีวิตชาวนากับท้องทุ่งของเรา พี่น้องเอ้ยมาเกี่ยวข้าวนาปังกันด้วยจ้ะ ยุคนี้สมัยนี้ เครื่องทุ่นแรงเยอะมาก นะคะ ไม่เหมือนสมัยก่อน สิบปีย้อนหลังลงไปต้องใช้แรงงาน เกี่ยว นายี่สิบไร่นั่นก็เกี่ยวประมาณอาทิตย์หนึ่งสมัยก่อนนะ ประมาณ สิบปีย้อนหลังลงไป แต่เดี๋ยวนี้สามสิบไร่ วันเดียวพอเสร็จสรรพ เรียบร้อยพร้อมพับใส่กระเป๋า เอาเงินไปขายเลย เอาข้าวไปขายเลย ข้าวเพิ่นงามงามค่ะเจ้าเอ้ย อืมข้าวสวยงามมาก ดู ข้าวนาปังพันหกหนึ่ง เก็บให้หมดทุกต้นทุกกอ ตามจอกตามแจเก็บหมด จะไม่ให้เหลือเลย ดีมาก ข้าวนาปังรู้สึกว่าจะเป็นไร่ไร่ละห้าร้อยห้าสิบหรือว่าเท่าไหร่นี่แหละ ไม่แพงถ้าเป็นข้าวนาปีไร่ละหกร้อยห้าสิบหรือว่าไร่ละหกร้อย ข้าวนาปังก็จะลดลงมาร้อยหนึ่งเพราะว่าเป็นข้าวเกี่ยวง่าย ก็ไม่แพงราคาก็พอประมาณพออยู่ได้ ทั้งคนเกี่ยวทั้งเจ้าของข้าว รวงก็งามงามพี่น้องเอ้ยข้าวเขาเจ้ารวงงามมากดูที่นี่ รวงไม่ใหญ่หรอกรวงเล็กๆ สอนเข้าขึ้นกับเจ้า รวงใหญ่มากสวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ ปื๊ดใหญ่อีหลีพี่น้องเลย อันนี้เขาก็จะขายเป็นข้าวนาปีเป็นข้าวรวม ประมาณแปดสิบกว่าบาทถังหนึ่ง เยี่ยมมาก คลิปนี้ก็จะลงคลิปไว้แค่นี้นะจ๊ะสี่นาทีสั้นๆกับการเกี่ยวข้าวนาปัง ก็ไม่เยอะ ชมกันไปยาวๆเลยจ้ะจนจะหมดคลิป โอ้ลมก็แรงแรง หน้าหนาวก็จะแบบนี้แหละ อันนี้คนท่านผู้ชมเยอะแยะมาชมการเกี่ยวข้าวคลิปนี้ก็จะลงคลิปไปแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้ะ